นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสะภะกะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมุทธัสะนโมตัสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมุทาัสโอมชุมพรจุติเอธีกลนังสุขโหนโมโพธายานามาภาตาจาภาคาสมาอาุโอมชุมพรจุติเอธีกละนังสุขโานโมโพธายานามาภาธาจาภาคัสสมาอาุโอมชุมพรจุติเอธิ กลนังสุโคนะโมพุทธายานะมาพาทาจาภากาสามาอาอุโอมชุมพรโจเตเอเตกะนังสุโคนะโมพุทธายานะมาพาทาจาภากาสามาอาอุโอมชุมพรโจเตเอเตกะนังสุโคนะโมพุทธายานะมาพาทาจาภากาสามาอาอุโอมชุมพรโจเตเอเตกลนังสุโคนะโมพุทธายานะมาพาทาจาภากาสามาอาอุโอมชุมพรโจเตเอเตกลนังส ขโคนามโมพุทธายนมามาปาทาจจะปากัสมาอาอุอมชุมพรโชติเอตีกระนังสุขโนามโมพุทธายานมามาปาทาจจะปากัสมาอาอุสาธุสาธุสาธุ